คุณเอิร์ธคะ จริงเหรอคะที่เด็กเล็กๆ จะภูมิตกหลังอาบน้ำ
มีส่วนค่ะเพราะหลังอาบน้ำเด็กมักจะมีภูมิคุ้มกันที่ลดลง เนื่องจากเด็กๆยังไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ดีเหมือนผู้ใหญ่ ถ้าเช็ดตัวไม่แห้งเสี่ยงต่อการเป็นไข้หวัดได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรหันมาใส่ใจในการเลือกผ้าขนหนู เอิร์ธแนะนำ POLED FRANKLIIN Baby Shower Towel เพราะซึมซับน้ำได้ไวกว่า สิบ เท่าแห้งสนิทในทันที ช่วยปกป้องลูกน้อยจากความชื้นได้อย่างดีเยี่ยม
มีถึงสองแบบให้เลือก Basic Shower Towel Hoodie Shower Towel พิเศษ Hoodie Shower Towel ไม่หลุดง่ายมีกระดุมติด เพิ่มความน่ารักให้ลูกน้อยแบบ Unlimit
ใช้เทคนิคการทอแบบพิเศษด้วยเส้นใยฝ้ายบริสุทธิ์ทำให้ลดช่องว่างระหว่างเส้นด้าย เนื้อผ้าแข็งแรงทนทานไม่ขาดง่ายไม่เป็นขุย ไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกจับตัวหรือสะสมในเนื้อผ้า ลดโอกาสเกิดฝุ่นและภูมิแพ้ในเด็ก
เนื้อผ้าหนานุ่มคงเดิมตามธรรมชาติ ซึมซับน้ำดีเยี่ยม ระบายอากาศได้ดี น้ำหนักเบา ผืนใหญ่ แนบสนิทกับผิว วัสดุธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวอันบอบบางของลูกน้อย
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากประเทศเกาหลีใต้ เอฟ ไอ ที การดูแลลูกน้อยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เลือกผ้าขนหนูที่ปลอดภัยอ่อนโยนเพื่อสุขภาพที่ดีของลูกรัก